สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมาเอาความลับมาเปิดเผยนะคะทุกคน <laughs> ดูยายสวยไหมสวยไหม <laughs> จะเอาความลับมาเปิดเผยนะคะ เพราะว่าหลายๆคน FC หลายๆคนถามมา คุณหนึ่งทำไมสวยจัง คุณหนึ่งใช้ครีมอะไรหรอ โอ้ยขนตาเนาะติดขนตาได้เก่งมาก หน้าเนียนมาก ใช้ครีมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมาบอกกันนะคะ ไม่ได้ใช้อะไรเลย ที่สวยได้เนี่ยคือใส่ฟิลเตอร์ทุกคน จริง ๆ แล้วตัวจริงไม่ได้สวย ดูสิเนี่ยยายก็พลอยสวยไปด้วยเห็นไหมใส่ฟิลเตอร์ <laughs> ยายทำไมปากแดงเห็นไหมยายก็สวยได้ ใครๆก็สวยได้นะคะ ทุกคนถ้าใส่ฟิลเตอร์นะคะ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการใช่ไหมแอปเอิบเขาใช่ไหมไปไกลแล้วทุกคนไม่สวยอย่างฉันเนี่ยไม่สวยก็ทำให้สวยได้ จริง ๆ แล้วตัวจริงฉันไม่ได้สวยเลยทุกคนหน้าตาก็ไม่ได้อย่างนี้ ฉันก็อายุ 50 กว่าแล้วทุกคนหน้าตาก็ฝ้าเฟอร์นู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> อันนี้คือใส่ฟิลเตอร์อยู่นะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะถอดฟิลเตอร์ออกนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ทุกคนมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหน้าจริง ๆ นะคะ ทุกคน บางคนบอกสีลิปสติกสวยจังเลยอะไรจัง ไม่ได้ทาใส่ฟิลเตอร์ทำให้ดู นี่ค่ะ ฝ้าก็มีนะคะ ดูหน้านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ 50 กว่าแล้วอะ55ย่าง56แล้วก็ดูยายสองคนนี่ค่ะ คือหน้าจริงนะคะ ทุกคน เนี่ยก็อยากให้หลาย ๆ คนหายสงสัยใช่ไหมเพราะว่าโอ้ยมีแต่คนชื่นชมว่าสวยบ้างอะไรบ้างจริงนะเห็นไหมทุกคน นี่หน้าจริงมันก็เป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมฝ้าก็มีอะไรก็มี ไม่ได้สวยไม่ได้อะไร ที่สวยได้เพราะว่าเราใส่ฟิลเตอร์เขามีแอปให้เราใส่คนไม่สวยก็สวยได้ไงทุกคน บางคนที่เขาบอกเขาจีบจีบกันพอเจอตัวจริงไม่ตรงปกนะคะ เนี่ย ฉันก็กลัวจะมีคนมาจีบฉันเหมือนกันตอนสวยๆอะ <laughs> เลยต้องถอดให้ดูก่อนนะทุกคนนี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้สวยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะสวยให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ อันนี้พอใส่ฟิลเตอร์เห็นไหมหน้าเนียน หน้าเนียนมาเลย ปากมีสีสันอ่ะเดี๋ยวถอดให้ดู ถอดฟิลเตอร์ออกนะ นี่ถอดออกแล้ว อันนี้หน้าจริง หน้าจริงนะคะ หน้าจริง ๆ นะคะทุกคน <laughs> ดูหน้าจริงฉันมามันก็ไม่ได้เนียนมันไม่ได้สวยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ปกติค่ะ ถ้าใครกำลังคิดที่จะจีบฉันนะหนุ่มๆอ่ะเนี่ยต้องดูก่อนนะคะ ไม่ตรงปกนะคะ <laughs> ไม่ตรงปกนะคะ ยายหัวเราะฮ่าๆด้วย <laughs> สองยายหลานนี่แหละค่ะหน้าจริงหน้าธรรมชาติ คือที่ใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกใครนะคะ แต่ก็เนาะก็อยากสวยอะเป็นคนที่ไม่สวย หน้าก็ไม่สวยแต่อยากสวยบ้างอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปเวลาให้ภาพออกมา อยากสวยค่ะ ก็เลยต้องใส่ฟิลเตอร์นะคะ ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะอีฉันไม่ได้ตั้งใจหลอกทุกคนนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ กลับมาสวยเลยเห็นไหม เออเออเห็นไหมคะ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะคะ ทุกคนว่าตัวจริงไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ ไม่ตรงปกนะคะ จะจีบใครระวังด้วย ระวังเจอตัวจริงแล้วไม่ตรงปกแล้วจะผิดหวังนะคะ บ๊ายบาย